สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Day Vlog นะครับผมกับตามติดชีวิตเด็กรั้วศรีปทุมนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่เราเนี่ยจะไปมอกันว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราทำอะไรบ้าง และวันนี้เป็นวันดีด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ
ครับ ก็ตอนนี้สภาพแบบ <laughs> จริงๆก็ดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่น <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงนิดๆนะครับผมก็เดี๋ยวไป แปรงฟันล้างหน้ากันก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมมีเรียนประมาณบ่ายโมงนะครับ ก็เดี๋ยว ไว้สักเที่ยงๆเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการเดินทางละ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอแบบไปเตรียมตัวล้างหน้าแล้วก็ของีบมีสักสองชั่วโมงนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ
ตอนนี้นะครับผมก็แต่งตัวเรียบร้อยนะเสร็จละกำลังจะเดินทางไปมอนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งกว่าๆแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นวันดีนะครับ ถือว่าโชคดี เพราะว่าวันนี้เป็นกิจกรรมบอร์ดเกมนะครับผมของทาง รายวิชา ยู เอส ซี นะครับผมหนึ่งสองศูนย์หกเจ็ดแล้วก็เป็นของสาขา ภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับว่า ความรู้สึกนะครับผมของกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับผมไป และหลังจากที่เรานะครับได้เดินทางไปที่มอ แล้ววันนี้เราทำเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับบอร์ดเกมนะครับได้เล่นกันอยู่ประมาณสี่เกมนะเกมแรกจะเป็นเกมอะโวคาโดนะครับผมซึ่ง ก็เป็นเกมไพ่ที่ให้คนวางเลขเรื่อยๆอะไรประมาณนี้กติกาไม่เล่าเดี๋ยวมันยาวนะครับส่วนเกมที่สองเนี่ยจะเป็นเกมเยติมันจะ feel แบบเหมือนให้เราดึงแบบ อะไรเส้นๆนี่แหละครับแล้วก็เกมที่สามจะเป็นเกมผักผลไม้ feel แบบเราต้องเป็นคนบริหารเป็นพ่อค้าว่า ราคาผักเนี่ยจะขึ้นหรือจะลงอะไรประมาณนี้นะครับส่วนเกมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเกมสีสันนะครับให้คนเราเนี่ยมาใบ้สีแล้วให้เพื่อนไปทายให้ตรงนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีสัมภาษณ์อาจารย์หนึ่งท่านนะครับผมจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับ รู้สึกไงกับกิจกรรมวันนี้ครับอาจารย์
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีเพื่อให้กับเด็กนักศึกษาสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลนะครับได้เรียนรู้เรื่องของการมีความคิดสร้างสรรค์เรื่องของการวางแผนเรื่องของการใช้กลยุทธ์ต่างๆ เพื่อที่จะนำไปใช้รวมถึงบางเกมเนี่ยก็สามารถที่จะให้เด็กนักศึกษาเนี่ยมีสติในการ ทำงานในตำแหน่งในหน้าที่หรือในกิจกรรมนั้นๆมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมนักศึกษาและเด็กนักศึกษาก็สนุกกับกิจกรรมนี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ และเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนผมนะครับ มาช่วยสัมภาษณ์อีกหนึ่งคนนะครับ เพราะว่าวันนี้เขาไปร่วมกิจกรรมเหมือนกัน ไอ้เติ้ล เดี๋ยว
อะไร
มาก่อน
จะสั่งให้หยุดใจไม่ได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผมซีน้อมนะครับ ครับก็เมื่อกี้คำถามว่า
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ กับกิจกรรมวันนี้
สนุกครับ ก็ได้เล่นหลายเกมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดเอ่ออะไรไอ้เจ็ดเจ็ดอะไรสักอย่างไม่รู้ครับจำไม่ได้
ไม่รู้ไม่เคยเล่นครับ
เจ็ดยับ
ไม่ใช่ครับ ก็สนุกครับ พี่พี่ที่คอยดูแลคอยบอกอ่ากติกาเกมก็
ขาวมากเลยครับ
ไม่ใช่ครับ ก็คืออธิบายได้เข้าใจดีครับ แล้วก็ เพื่อนๆก็น่ารักทุกคนครับ
นะครับผมและนี่คือเรื่องราวดีๆใน One Day ของเด็กรั้วมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปละ
ความรักนับเธอ
หลับอยู่แล้วครับ
ครับ
อยากไปเหี้ยแม่ง ทำให้เด็กยากเลยเหี้ย
เล่นตัวอะไรครับเนี่ย
อลิสครับ
ครับผมมาริสถือ ปืนนะครับ
อลิสเถื่อน
สภาพนะครับผมคนกำลัง ตึงจริงจังเกมมิ่งนะครับ นี่ไงครับ ได้ไปแล้วหนึ่งคิวครับ
หิวมาก ไปหาอะไรกินกันครับน้องชาย
ตามติดชีวิตเลยนะครับ
จะปลุกมัมมัมฮะ
ชีวิตคนคนหล่อครับ เอาแล้วไม่ทำ